ก่อนอื่นเลยนะครับเพื่อนๆครับเราจะมาดูขนาดเปรียบเทียบกันก่อนนี่คือ G-SHOCK Nano นะครับแล้วก็นี่คือเหรียญบาทไทยนั่นเองสังเกตไหมขนาดมันมีความใกล้เคียงกันมากๆนะครับเรือนนี้ไม่รู้ผมจะเรียกว่าเป็นนาฬิกาดีหรือจะเป็นแหวนดีนะเพราะมันมีขนาดที่เล็กมากแล้วผมขอเล่าให้ฟังนิดนึงจริงๆแล้วอ่ะ G-SHOCK Nano เนี่ยนะครับถูกวางจำหน่ายในประเทศไทยเนี่ยราวๆประมาณ ห้าถึงหก เดือนละแต่รุ่นก่อนหน้านี้นะครับมันจะเป็นตัวเรือนโลหะสายจะเป็นโลหะทั้งหมดที่สำคัญเลยนะเพื่อนๆคือราคามันค่อนข้างสูงครับตอนนี้ณปัจจุบันนี้ในเดือนกุมภาพันธ์เท่าที่ผมลองเช็คราคามานะ ราคามันจะอยู่ในเรทประมาณ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทจนถึง แปดพันเก้าร้อย บาทแล้วพอดีช่องของผมจริงๆคือไม่มีสปอนเซอร์นะครับผมต้องซื้อนาฬิกามารีวิวเอง ผมยังคิดอยู่เลยว่า นาฬิกาที่เขาออกมาในลักษณะที่เป็นแหวนเนี่ยมันคือของที่ระลึกไหมตอนที่ผมยังไม่ได้จับของจริงนะแล้วโครงสร้างด้านในเนี่ยมันเป็นยังไงซึ่งมันเป็นคำถามที่ผมอยากรู้มากๆนะครับจนกระทั่งเดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์เนี่ยมันได้มีการออกรุ่นใหม่ล่าสุดคือรุ่นนี้มาคือรุ่น DWN ห้าหกศูนย์ศูนย์ ตัวเรือนเนี่ยจะเป็นเรซินชีวภาพทั้งหมดเลยทำให้ราคามันถูกลงมาอย่างรุ่นนี้นะครับราคาเปิดตัวเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สามพันเก้าร้อย บาทในส่วนของราคาลดแล้วนะครับมันจะอยู่ในเรทประมาณ สองพันห้าร้อย จนถึง สองพันเก้าร้อย พอราคาประมาณเนี้ยผมก็เลยรู้สึกว่าเออค่อยน่าซื้อมารีวิวหน่อยอันนี้เอาจริงๆนะค่อยน่าซื้อมารีวิวหน่อยนะครับแล้วเรือนนี้ความประทับใจแรกที่ผมได้ซื้อมาแล้วมาลองเนี่ย ผมประทับใจอย่างหนึ่งคือ ช่วงนี้เนื่องจากผมต้องรีวิวนาฬิกาพวกสมาร์ทวอทช์ค่อนข้างบ่อยนะครับแล้วผมก็อยากรู้สึกว่าแบบยังอยากใส่นาฬิกา G-Shock อยู่นะครับแต่พอมันออกมาเป็นแหวนแบบนี้ ผมรู้สึกเลยว่าทำให้ผมเนี่ยสามารถใส่ G-Shock ได้แล้วก็สามารถที่จะใส่สมาร์ทวอทช์ได้แล้ว G-Shock เรือนนี้ถ้าดูดีๆนะผมว่ามันออกแบบได้ดูกวนๆเดียวพอมาใส่กับนิ้วมือเพื่อนๆดู ใส่กับนิ้วชี้แล้วผมนิ้วชี้แล้วผมรู้สึกว่ามันดูกวนดีมันดูเท่ดีไปเจอเพื่อนแล้วมันมีประเด็นแบบเฮ้ยใส่อะไรอ่ะบนนิ้วอะไรแบบนี้มันมันมันโดดเด่นดีนะครับแล้วเพื่อนๆดูนี่คือใส่แบบนิ้วในในในนิ้วชี้นะ ตัวเรือนเนี่ยมันก็ไม่ได้หนามากสายเนี่ยค่อนข้างบางนะครับและด้านหลังเนี่ยถูกทำขึ้นมาเป็นที่กลัดแบบนี้เลยทำให้สามารถใส่ได้กับทุกๆข้อนิ้วนะครับและอย่างหนึ่งให้ดูอีกอย่างหนึ่ง พอใส่กับนิ้วนางนี่ถ้าใส่กับนิ้วนางจะเป็นแบบนี้มันก็ไม่ได้ดูใหญ่จนเกินไปนะผมว่ามันเท่ดีอะเพื่อนๆดู มันเท่มากๆเลยนะครับโอเคเป้าหมายของเราในวันนี้นะครับที่ผมมาทำคลิปเนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมดสามเป้าหมายที่เป็นเรื่องที่จะมาคุยกับเพื่อนๆนะครับอย่างแรกเลยสิ่งที่ผมอยากรู้คือนาฬิกาเรือนนี้มันสามารถใช้งานได้จริงหรือเปล่าหรือ ออกแบบมาเพียงแค่เป็นแบบของที่ระลึกเท่านั้นนะครับ เอาง่ายๆคือใช้งานได้จริงไหมนะครับข้อที่หนึ่งข้อที่สองคือแล้วนาฬิการุ่นนี้มันออกแบบยังไงล่ะโครงสร้างด้านในเนี่ยมันเป็นอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวมาแชร์ให้ฟังและข้อที่สามข้อสุดท้ายครับนาฬิกาเรือนนี้คุ้มไหมแล้วเหมาะกับใครเราจะมาเจาะกันทีละประเด็นประเด็นเลยนะครับอ๋อแต่ก่อนอื่นต้องเล่าให้ฟังว่านาฬิกาเรือนนี้นะครับมันมาพร้อมกับแพ็กเกจพิเศษนะครับมาดูที่แพ็กเกจจิ้งกันให้ดู tag ด้วยนี่คือ tag ของนาฬิกานะครับ นี่คือแท็กของเขาแล้วก็รหัสรุ่น รุ่นนี้นะครับจะใช้ชื่อรหัสรุ่นคือ DWN ห้าหกศูนย์ศูนย์ สี่ ดี อาร์ รหัสโมดูลเครื่องคือ สามห้าเก้าสอง นี่คือรหัสรุ่นของเขา และรุ่นนี้นะครับจะมีด้วยกันทั้งหมด สาม สีสันด้วยกันนะครับ คือสีดำ สีเหลือง แล้วก็สีแดงเรือนนี้นะครับ รุ่นนี้เขาได้จำลองเอาโมเดลที่ขายดีที่สุดของนาฬิกา G-Shock มาคือชื่อรุ่นว่า ดี ดับเบิลยู ห้าพันหกร้อย และนอกจากนี้นะครับเจ้า ดี ดับเบิลยู ห้าพันหกร้อย ที่เป็นต้นแบบเนี่ยยังเป็นนาฬิกาที่แข็งแกร่งและก็ทนทานที่สุดในโลกอีกด้วยนะครับ นี่คือชื่อรุ่นของเขา คราวนี้ครับเพื่อนๆมาดู packaging กัน ในส่วนของ packaging นะครับมันจะมาเป็นแบบนี้ครับ คือมาเป็นกล่องเล็กๆเลยนะครับ เป็นกล่อง G-Shock แบบนี้เลยนะครับ แล้วด้านในพอแกะขึ้นมา มันจะเป็นเหมือนกับแท่นวางแหวนแบบนี้นะครับ เปิดขึ้นมา มันก็จะมีตัวเรซินที่เป็นรูป G แบบนี้ คือผมรู้สึกเลยนะว่ามันดูแบบดูแบบดูพรีเมียมขึ้นน่ะ ผมรู้สึกแบบนั้นนะครับ นี่ครับ มันจะเป็นที่ตั้งโชว์แหวนนะครับ โอเค คราวนี้เรากลับมาดูที่แหวนกันบ้างดีกว่า อ่า มาดูกัน ขอเริ่มจากประเด็นแรกเลยคืองานดีไซน์แล้วก็วัสดุนะครับ พูดถึงงานวัสดุต้องบอกว่ารุ่นนี้ หน้าจอด้านในจะเป็นหน้าจอแบบ แอล ซี ดี ในส่วนของตัวเรือนด้านนอกทั้งหมดตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นกรอบหรือสายจะทำมาจากเรซินชีวมวลทั้งหมดนะครับ เจ้าเรซินชีวมวลตรงนี้มันจะมีความแข็งแกร่งแล้วก็ยืดหยุ่นเหมือนกับเรซินแบบทั่วไป แต่ว่าในการย่อยสลายในธรรมชาติเนี่ยมันจะย่อยสลายได้เร็วกว่านะครับ แล้วก็มันจะเป็นการลดภาระทางสิ่งแวดล้อม แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งครับที่ผมเป็นห่วง อันนี้ขอแสดงความเป็นห่วง แล้วก็ให้เป็นข้อสังเกตอย่างหนึ่งนะ คือปกติแล้วนาฬิกาพวกตระกูล G-Shock หรือแหวน G-Shock อะครับ ผมรู้สึกว่ากรอบและสายถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆเนี่ยมันค่อนข้างจะหายาก แล้วผมรู้สึกว่ารุ่นนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆดูนะ ในส่วนของสายเนี่ยมันค่อนข้างบาง แต่ถามว่ามันใช้ได้ประมาณปี สอง ปีไหม อาจจะเป็นไปได้ อาจจะใช้ได้ยาวนาน สองสาม ปีเลย แต่ผมก็เป็นห่วงอีกว่าถ้าสายมันขาดเนี่ย แล้วเพื่อนๆจะทำยังไง ไม่มีสายเปลี่ยนแน่นอนนะครับ ผมก็เลยอยากจะฝากประเด็นนี้ให้กับทาง Casio ประเทศไทยว่า ถ้าเป็นไปได้อยากให้หากรอบและสายเนี่ยมาขายในประเทศไทยนะครับ เราจะได้ใส่เรือนนี้ไปได้นานๆ นี่คือประเด็นที่ผมเป็นห่วงแล้วก็ให้เป็นข้อสังเกตกับทุกๆคนนะครับ คราวนี้กลับมาดูที่นาฬิกากันต่อ อีกสิ่งหนึ่งที่อยากให้ดูครับคือฝาหลัง รุ่นนี้ฝาหลังนะครับจะเป็น stainless steel เลย แล้วก็มีการขันน็อตไว้ด้วย เห็นไหมครับ แล้วเพื่อนๆดูงานออกแบบนะ งานออกแบบของนาฬิการุ่นนี้จะเป็นงานออกแบบที่ค่อนข้างที่จะละเอียด เป็นการจำลองนะครับ เป็นการเอารุ่น ดี ดับเบิลยู ห้าพันหกร้อย เรือนใหญ่เนี่ยมาทำให้เล็กลงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแผงวงจรด้านในหรือแม้กระทั่งฝาหลังตรงนี้ เพื่อนๆอาจจะนึกภาพไม่ออก ผมขอเอานาฬิกา G-Shock อีกรุ่นหนึ่งเปรียบเทียบให้เพื่อนๆได้ดู ให้เห็นถึงความแบบความใหญ่ของเขาและความเล็กของเขานะ นี่คือนาฬิกา G-Shock รุ่น จี เอ หนึ่งร้อยสิบ ขนาดหน้าปัดเนี่ยจากซ้ายไปขวานี่นะครับจะมีขนาดอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเอ็ดจุดสอง มิล แต่ถ้าเป็น G-Shock Nano รุ่นนี้นะครับจะมีขนาดหน้าปัดนะครับจากซ้ายไปขวาเนี่ยเพียงแค่ ยี่สิบ มิลเท่านั้น และพอเปรียบเทียบเนี่ยสังเกตนะ มันจะมีขนาดที่แตกต่างกันมากๆเลยนะครับ โอเค ไหนๆก็พูดถึงขนาดแล้ว ขอพูดถึงความลึกของกรอบเลยละกัน รุ่นนี้นะครับ ความลึกของกรอบของเขานะครับ จะมีความลึกของกรอบเพียงแค่ เจ็ดจุดห้า มิล แล้วก็น้ำหนักเนี่ยเบาเพียงแค่ หก กรัมเท่านั้นนะครับ แล้วคราวนี้มาดูประเด็นกันว่ารุ่นนี้มันสามารถใช้งานได้จริงไหม ผมขออนุญาตซูมให้เพื่อนๆดูใกล้ๆนะ นี่นี่พอซูมมาดูใกล้ๆ สังเกตนะครับ พอเป็นงาน Casio ของแท้เนี่ย ตัวของหน้าปัดเนี่ยมันจะมีความชัดเจน สามารถอ่านตัวเลขได้ง่าย แล้วผมลองเอาไปใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับ พอตอนที่ผมมองมาที่นิ้วแล้วดูเวลาเนี่ย มันก็ดูเวลาได้ง่ายมากเลยแหละนะครับ แล้วถ้าผมกดปุ่มซ้ายล่างตรงนี้หนึ่งครั้งอ้อปุ่มจะมีด้วยกันทั้งหมดสามปุ่มนะ ซ้ายบน ซ้ายล่าง แล้วก็ขวาล่างส่วนนี้นะครับ ถ้าเรากดปุ่มขวาล่างตรงนี้ เอ้ยซ้ายล่างตรงนี้หนึ่งครั้ง มันจะเข้าสู่ในส่วนของการดูปฏิทิน และรุ่นนี้มันสามารถตั้งได้ทั้งเวลา นาที ปฏิทิน แล้วก็วันในสัปดาห์ วันในสัปดาห์นะครับ เราสามารถที่จะตั้งได้เลย อย่างเนี้ย มันจะเป็นการแสดงในส่วนของเดือนสอง วันที่สิบเก้า แล้วก็วันพฤหัสนะครับ นี่เราสามารถดูปฏิทินได้ และถ้ากดปุ่มซ้ายล่างหนึ่งครั้งครับ มันจะเข้าสู่ Flash Alarm หรือ Flash Alert นั่นเอง รุ่นนี้มันสามารถตั้งเตือนแบบไฟกระพริบได้อ่านะครับ รุ่นนี้ถือว่าเป็น เป็นจุดเด่นของรุ่นนี้เลย การตั้งเตือนแบบไฟกระพริบ เพื่อสังเกตทางขวามือตรงนี้นะ จะสังเกตว่ามันเป็นรูปดวงอาทิตย์อยู่ ตรงนี้เราสามารถตั้งค่าได้ด้วยแหละนะครับ จะให้เป็นการตั้งเตือนแบบปลุกทุกวัน หรือจะเป็นการตั้งเตือนแบบรายชั่วโมง เอาละผมขอสาธิตให้เพื่อนๆดูดีกว่านะครับ ให้กดปุ่มซ้ายบนตรงนี้ค้างไว้ราวๆประมาณสองวินาทีเพื่อเข้าสู่การตั้งค่า หนึ่ง สอง ประมาณสองวินะครับ ตัวเลขก็จะกระพริบแบบนี้ แล้วเราก็เปลี่ยนค่าได้เลยด้วยการกดปุ่มซ้ายล่าง เห็นไหมมันสามารถเปลี่ยนได้เลย หรือกดค้างไว้ก็ได้ มันจะเปลี่ยนตัวเลขทันที ตรงนี้นะ เอาจริงๆนะ ผมถือว่าใช้งานค่อนข้างง่ายนะครับ ต่อมาครับ กดปุ่มซ้ายบนหนึ่งครั้งครับ มันก็จะเลื่อนไปในในหน่วยของนาที นาทีตัวหน้านะครับ แล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งจะเป็นนาทีตัวหลังตัวหลังนะครับ แล้วกดอีกครั้งหนึ่งอ่ะ ตรงนี้แหละคือ Flash Alert นะครับ ถ้าเป็นรูปหน้าตาแบบนี้คือเราได้ตั้งปลุกทุกวันเอาไว้ และตั้งเตือนรายชั่วโมงทุกวันเอาไว้นะครับ มีการตั้งสองอย่างนั่นเองนะครับ ถ้าเรากดปุ่มนะครับ ซ้ายล่างหนึ่งครั้ง ถ้าแบบนี้คือปิด เราปิดระบบทั้งหมดเลย ไม่ให้มีการแจ้งเตือนไฟกระพริบเลยนะครับ แต่ถ้ากดอีกครั้ง มันจะเป็นรูปกลมๆเพื่อนๆเห็นไหม แบบนี้คือเราได้ตั้งปลุกแบบไฟกระพริบในทุกๆวัน กดอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวนะ กดอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวนะ พอดีมันปุ่มมันเล็กนิดนึง ผมใส่ถุงมือมันก็ทำให้กดไม่ได้ อันนี้นี่นี่ ถ้าเป็นแบบนี้คือเราได้เปิดการแจ้งเตือนไฟกระพริบแบบทุกๆต้นชั่วโมงเอาไว้นะครับ และถ้ากดอีกครั้งหนึ่ง ก็จะเป็นการเปิดทั้งสองระบบ ไม่ว่าจะเป็นการปลุกทุกวัน แล้วก็การแจ้งเตือนทุกต้นชั่วโมงนะครับ โอเค กดปุ่มซ้ายออก ซ้ายบนนะครับ เพื่อออกจากการตั้งค่า เห็นไหม มันสามารถตั้งค่าได้จริงๆด้วยนะครับ แล้วกดปุ่มซ้ายล่างทีหนึ่ง มันก็จะเข้าสู่ ดี ที ดี ที คือ Dual Time การดูเวลาสองประเทศนั่นเอง กดอีกครั้งหนึ่ง นี่ครับ การจับเวลารุ่นนี้เพื่อนๆ เป็นเป็นแหวนนะ แต่มันมันสามารถจับเวลาได้ด้วย สาธิตเลย วิธีการจับเวลาก็ง่ายมาก เผื่อใครซื้อรุ่นนี้ไปแล้วเล่นไม่เป็นนะครับ กดปุ่มซ้ายบนหนึ่งครั้ง มันจะเป็นการจับเวลา สมมุติสมมติเพื่อนๆจับเวลาแล้วนะครับ เพื่อนๆต้องการหยุดแล้วต้องการ reset นะ ปุ่มซ้ายบนเนี่ยจะเป็นการหยุดนะครับ แต่การ reset เนี่ยมันอาจจะทำได้ลำบากนิดนึงเพราะปุ่มมันค่อนข้างเล็ก เราจะต้องกดปุ่มซ้ายบนตรงนี้ค้างไว้ สอง วินาที เพื่อเป็นการ reset ในการจับเวลา กดปุ่มซ้ายบนค้างไว้ สอง วิ เนี่ยพอเราจะกดเข้าไปมันจะเริ่มเป็นการนับจับเวลาใหม่ ดังนั้นต้องกดเข้าไปหนึ่งครั้งแล้วก็กดค้างเลย สอง วิ นี่เห็นไหมนี่คือการ reset นั่นเองนะครับ ต่อมากดปุ่มซ้ายล่างหนึ่งครั้ง อ่ะก็จะเข้าสู่การดูเวลาหน้าแรกทันที สรุปเลยแล้วกันนะในความคิดเห็นของผมนะครับ ในข้อที่หนึ่ง รุ่นนี้มันถูกทำขึ้นมาให้สามารถใช้งานได้จริงนะครับ และไม่ใช่ของที่ระลึก อันนี้บอกเลยไม่ใช่ของที่ระลึก สามารถใช้งานได้จริง ไหนๆก็ใช้งานได้จริงละ ขอกดปุ่มขวาล่างให้ดู ปุ่มขวาล่างตรงนี้มันจะเป็นปุ่มไฟ ถ้าเรากดเข้าไป มันจะเป็นปุ่มไฟนะครับ โอเค ผมขออนุญาตปิดไฟแล้วก็สาธิตได้ดูดีกว่าว่าถ้าเปิดไฟตอนคืนจะเป็นอย่างไร เป็นอย่างนี้ครับ ถ้าเปิดไฟนะครับก็เอาจริงๆนะ ผมว่ามันอ่านตัวเลขได้ง่ายเลยแหละนะครับ สามารถอ่านได้ อันนี้ confirm เลยสามารถอ่านได้นะครับ และนี่คือระบบการแจ้งเตือนไฟกระพริบครับ มันจะกระพริบแบบนี้อยู่ประมาณ สิบ ครั้งนะครับ ที่ สิบ ครั้ง นี่ครับ เอาละ คราวนี้มาดูสเปคกันต่อนะครับ รุ่นนี้นอกจากเขามีการใช้ ดี ดับเบิลยู ห้าพันหกร้อย เป็นโมเดลพื้นฐานแล้วนะ เขายังจำลองเอาโครงสร้างที่สามารถการกันกระแทกนะครับของนาฬิการุ่น ดี ดับเบิลยู ห้าพันหกร้อย เนี่ยมาใส่ในนาฬิการุ่นนี้ด้วยนะครับ ถ้าเราดูโครงสร้างด้านในจะพบว่าโครงสร้างรุ่นนี้อ่ะขอพูดตั้งแต่ภายนอกจนถึงภายในเลยนะ ถ้าเพื่อนๆดูที่ภายนอกจะสังเกตว่าขอบตัวเรือนเนี่ยจะสูงกว่าในส่วนของหน้าจอนาฬิกา ตรงนี้มันถูกออกแบบมาเพื่อให้ขอบปกป้องในส่วนของกระจกนาฬิกา และต่อมาในส่วนของปุ่มครับ ปุ่มเนี่ยมันจะยื่นขึ้นมาอ๋อโทษทีครับ ขอบปุ่มเนี่ยมันจะยื่นขึ้นมา เพื่อป้องกันปุ่มเอาไว้นะครับ นี่คือโครงสร้างแบบการป้องกันภายนอก คราวนี้มาดูโครงสร้างการป้องกันภายในรุ่นนี้นะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นแหวนนะครับ แต่จะมีระบบ Shock Resistance ครับ คือตัวโมดูลเครื่องเนี่ยจะจะลอยขึ้นจากตัวเครื่องนะครับ ไม่ให้แรงกระแทกเนี่ยส่งผลไปที่ตัวของโมดูลเครื่องหรือตัวเครื่องนั่นเอง พอมองด้านในแบบนี้นะครับ และถ้าเราดูดีๆจะสังเกตว่ามันจะมีวัสดุรองรับแรงกระแทกหลายชั้นมากๆนะครับ เพื่อเป็นการปกป้องตัวเครื่อง และชั้นสุดท้ายครับ นี่ฝาหลังที่เป็น stainless steel นะครับ ก็จะเป็นการปกป้องฝาหลังอีกด้วยนะครับ เอาง่ายๆ คือนอกจากรุ่นนี้สามารถใช้งานได้จริงแล้วนะ โครงสร้างต่างๆเนี่ยมันสามารถแบบทนทานต่อแรงกระแทกได้และสามารถกันน้ำได้มากถึง สองร้อย เมตรด้วยกัน นี่มันเหมือนกับนาฬิกาเรือนนึงเลยแหละ แต่มามามาในลักษณะที่เป็นแหวนนั่นเองนะครับ นี่เอาละคราวนี้มาดูข้อสุดท้ายกัน แล้วรุ่นนี้เหมาะกับใคร ในความคิดเห็นของอ๋อต้องบอกว่าเหมาะกับใครและมีความคุ้มค่าคุ้มราคาไหม ถ้าถามผมนะผมขอตอบตรงๆเลย รุ่นนี้มันจะไม่มีความคุ้มค่าคุ้มราคา มันจะไม่เหมาะกับคนที่ไม่ชอบนาฬิกา G-Shock ไม่ชอบอะไรที่ดูกวนๆ ไม่ชอบอะไรที่ดูแบบแปลกจากผู้อื่น แต่ถ้าใครนะครับชอบนาฬิกา G-Shock อยู่แล้ว อยากได้อะไรที่มันโดดเด่นใส่นิ้วแล้วมันไม่เหมือนใครอ่ะ ผมว่าอันเนี้ยคุ้มครับอ้ออีกประเด็นหนึ่งที่จะเล่าให้ฟังด้วย รุ่นนี้เพื่อนๆอาจจะสงสัยพี่ แล้วตัวเครื่องเนี่ยมันซ่อมได้ไหมอ่านี่ก็เป็นประเด็นสำคัญเหมือนกัน ต้องบอกนะครับว่าเครื่องรุ่นนี้มันสามารถซ่อมได้และสามารถเปลี่ยนถ่านได้นะครับ อายุการใช้งานถ่านเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สอง ปี นี่คือสเปคทั้งหมดของนาฬิการุ่นนี้อ๋อต้องบอกว่าแหวนรุ่นนี้สินะครับ เจ้า DWN ห้าหกศูนย์ศูนย์ บอกเลย ถ้าใครชอบนะ ผมแนะนำจริงๆนะครับ และถ้าใครสนใจ ผมได้ใส่ลิงก์ของแหวนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าใครสนใจสามารถสั่งซื้อได้ใต้ลิงก์นี้ได้เลยนะครับ เป็นของแท้มีประกันแน่นอนนะครับ โอเค วันนี้นะครับก็ขอรีวิวไว้สั้นๆ เท่านี้ละกัน อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe นะครับ ครั้งต่อไปจะเอานาฬิกาแปลกๆแบบนี้มาให้ดูอีกแน่นอนนะครับ โอเค วันนี้ก็ต้องไปก่อนนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ ไปละครับ สวัสดีครับ